สวัสดีครับสวนป่าดีไซน์ครับ มื้อนี้ครับนำต้นไม้สวยๆมาฝากกันครับ มื้อนี้ครับสวนป่าจะพูดถึงในหัวข้อของ นะครับ ความเริ่มต้นช้านะครับการเริ่มต้นช้าก็คือสิ่งที่เราพลาดครับพี่น้องครับ เริ่มต้นช้าเท่ากับพลาดครับ เริ่มลงมือมื้อนี้ครับนับไปอีกสิบปีต้นไม้เฮาจะมีอายุสิบปีแต่ถ้านะผู้ใดที่นะ มีความอยากอยู่ นะ อยากได้ป่าอยู่แต่ว่า รอมื้อนั้นก่อนรอมื้อพร้อมนั้นก่อน นะถึงเวลานั้นจังค่อยไปปลูกจังซี่เนาะครับเนาะ ถือว่าเฮาพลาดอีหลีเด้อครับเพราะว่าต้นไม้นะครับกว่ามันจะโตได้มันใช้เวลาครับ นะครับอย่างสวนป่านี่ครับผมถือว่าผมพลาดอยู่นะครับ ผมมารู้สึกตัวตอนช้าไปครับ มารู้สึกตัวตอนอายุสี่สิบแล้วครับ ป่าตอนนี้ครับอายุห้าปีนะครับบางต้นใหญ่บางต้นบ่ใหญ่ นะบางต้นใหญ่ช้าบางต้นใหญ่เร็ว นะครับ ถือว่ามาฮู้จักช้าอยู่ครับถ้าผมเริ่มต้นตั้งแต่ห่วยจักอายุสามสิบห้าหรือว่าอายุสามสิบแล้วฮู้จักเรื่องพวกนี้ครับป่านนี้ครับป่าของผมนะครับสิบปียี่สิบปีแล้ว ไม้นี่โอ้ยนะบ่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ขนาดว่าห้าปีนะครับยังมีบางต้นที่เริ่มจะใช้งานได้แล้วครับนี่ครับอย่างเช่นกฐินเทพานะครับไม้พวกนี้เป็นไม้โตเร็วเราก็สามารถที่จะเลือกมาปลูกได้ นะครับมื้อนี้อยากจะนำสื่อถึงเรื่องราวของนะการแบบว่าเริ่มต้นช้านะครับ เรารู้สึกรู้สึกตัวช้านะครับ ก็เหมือนกับเราพลาดนะครับพี่น้องเพราะว่าเวลาครับมันเอาคืนบ่ได้นะครับมื้อนี้ถ้าเฮาฮู้แล้วครับว่า เฮาอยากใช้ประโยชน์หรือว่าเฮาอยากสร้าง สิ่งที่มีค่าไว้ให้กับลูกกับหลานเฮานะครับ นะครับ ถ้าเฮาฮู้ว่าเนี่ยต้นไม้เนี่ยเป็นทรัพย์สินแล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่าเริ่มเลยครับ ผู้ใดมีที่มีทางผู้ใดมีนะ นะ นะสิ่งที่พร้อมนะครับพร้อมที่จะปลูกได้ลุยเลยครับ อย่าได้ แบบว่ารอมื้อนั้นมื้อนี้ครับ เพราะว่าต้นไม้ครับถ้าเฮาปลูกมื้อนี้ครับ ปลูกวันนี้มันก็คือโตเลยนะครับนับหนึ่งเลยนะครับเนาะ นับหนึ่งเริ่มจากมือที่ปลูกนะครับ นี่ครับ ผมให้เบิ่งเป็นตัวอย่างไม้แดงนะซุ่มนี้ครับ นะสองสามต้นเฮี้ยงกันอยู่นี่ครับ อายุสามปีกว่านะครับสามสี่ปีนะครับ ถ้า เขาเริ่มลงมือปลูกครับมันก็เติบโตไปโดยอัตโนมัติตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ นะครับ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาดอกครับแค่เอาลงดินครับเพาะเมล็ดแล้วก็เอาลงดินนะครับ เนี่ยเขาก็จะใหญ่เอง นะครับธรรมชาติเขาจะเลี้ยงดูกันเองนะครับพี่น้อง เขาก็แค่แค่ดูแล เรื่องช่วงหน้าแล้งนะดูแลเรื่องน้ำเรื่องหยังแน่ถ้าเขาขาดนะครับเนาะ ถ้าเขาผ่านไปแล้วครับปีสองปีครับ พวกไม้แดงนี่ครับเป็นไม้ที่ทนอีหลีครับ เป็นไม้ที่ทนนะครับไม้แดงไม้ยางนานะครับ ไม้พะยุงไม้ประดู่นะครับ แต่ว่าเรื่องของพะยุงนะถ้าผู้ใดปลูกที่หลังนะครับเนาะผู้ใดเริ่มที่หลังครับผมอยากแนะนำให้นะ ให้มีการตัดแต่งจักหน่อยนะครับ กับบ่แม่นว่าตัดแต่งหลายตัดแต่งให้ทันเวลานะพี่น้อง ผมเห็นแล้วครับผมพลาดอยู่ครับ <laughs> นะ นะคือลำต้นเขามันบ่ตรงนะครับหมายความว่าเขาบ่ได้ตัดแต่งไว้นะครับ คือการขาดการใส่ใจดูแลนะครับ นะเห็นบ่ครับมันจะเกิดเป็นพุ่มแบบนั้นนะครับ นะ ไม้พะยูงที่เป็นพุ่มนะครับ เขาก็เลยบ่ได้ไม้ที่ ที่งามตามต้องการนะครับเนาะอันนี้คือเขาขาดการดูแลตั้งแต่แรกๆนะครับ นะครับแต่ว่าก็โอเค ก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาตินะครับเขาก็จะได้ไม้สองต้นแต่ว่านะความเติบโตมัน มันบ่เต็มที่นะครับเนาะมันมันจะบ่เหมือนต้นที่ อ่า เกิดขึ้นเป็นลำต้นตรงๆจังซี่นะครับ นี่คือกันครับ อันนี้ นี่ นี่นะครับเป็นข้อเสียของการบ่ได้ใส่ใจดูแล นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะได้อยู่ได้นะ <laughs> นะครับมันมีต้นหนึ่งนะที่ตรงขึ้นมา เราอาจจะตัดซุ้มนี้ออกไปใส่งานนะครับแล้วก็ปล่อยตัวนั้นใหญ่นะครับ แบบนั้นก็ได้นี่ครับถ้าเป็นไม้ดูนะไม้ประดูนี่ครับงามนะครับ บ่ได้แต่งหยังเขามากมายครับ นะครับเนาะ มื้อนี้อยากนำสื่อถึงเรื่องของการเริ่มเร็ว นะครับเริ่มเร็วถ้าเรารู้สึกตัวเร็ว เราเริ่มลงมือเร็วครับเราจะได้ไม้เร็ว คนที่โชคดีที่สุดก็คือคนที่เราฮักครับคนที่เราครอบครัว นะลูกเฮาหลานเฮาครับพี่น้องผู้ที่จะมาใส่ประโยชน์ในภายภาคหน้าเขาจะเป็นคนที่มีความมีความสุขแล้วก็เป็นคนที่โชคดีนะครับ นะ ถือว่าเป็นคนบุญล้นทับได้ครับ สมมติว่าพี่น้องมีที่สิบไร่ยี่สิบไร่นะครับปลูกต้นไม้เอาไว้ครับฮู้บ่ครับว่าต้นไม้ที่ปลูกลงไปนะครับ ไม้สิบปียี่สิบปีเนี่ยโอ้มูลค่ามหาศาลนะครับ มูลค่ามหาศาลครับ ฉะนั้นแล้วอย่าปล่อยเวลาให้มันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ครับพี่น้องนะครับเริ่มเร็วได้เร็วครับ ถ้าเริ่มช้าเฮาก็เหมือนว่าสตาร์ทช้าสตาร์ทช้าก็บ่ทันหมู่เพราะว่าต้นไม้มันบ่มีทางลัดครับพี่น้อง มันต้องปล่อยใช้เวลาตามอายุของมันเห็นไหมครับไม้สิบปีก็คือไม้สิบปีไม้ยี่สิบปีก็คือไม้ยี่สิบปีนะครับเฮาจะปลูกสิบปีเพื่อให้มันใหญ่นะซ้ำกันกับไม้ยี่สิบปีก็เป็นไปบ่ได้นะครับนะเพราะว่าอายุของมันมันก็จะเป็นไปตามวงรอบของมันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับมื้อนี้เอานะ นะเรื่องเล่าตรงนี้นะครับ มาเป็นข้อคิดสติสะกิดใจเนาะนะเตือนใจพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มีความสนใจในการปลูกป่าสร้างป่านะคือยังพื้นที่ของสวนป่าเองครับนะครับ ผมเน้นปลูกเป็น เป็นไม้ป่านะครับไม้ป่าร่วมแล้วก็เป็นปลูกเพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับหลักๆผมจะมียางนานะผมจะมีไม้แดง นะผมจะมีไม้พะยุงไม้พะยอม พวกไม้ชาติ ไม้กระบากนะครับ ไม้ตะเคียน นะไม้สะแบงไม้ชาตินะครับ แล้วก็ มีพวกไม้ประดู่ไม้สักนะครับปลูกร่วมเลยนะครับพื้นที่นี้เพราะว่าผมมีพื้นที่บ่หลายนะครับแต่อยากมีไม้หลากหลายชนิด เพื่อจะเป็นการอนุรักษ์นะครับเนาะแล้วก็ปีนี้ก็จะเติมเรื่อยๆครับ นะครับโดยเฉพาะไม้ที่ผมคิดว่าปลูกง่ายแล้วก็ คิดว่าปลูกแล้วมันงามอีหลีนะครับเนาะก็คือนี่ครับ ไม้แดงครับพี่น้องนะไม้แดงนี่เขาปลูกเลี้ยงกันไว้อย่างนี้ครับเขาจะขึ้นลำต้นตรงดีครับ นะครับ ของผมมันจะมีบางต้นที่เอ็นแน่นะ เพราะว่า นะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ถมไม้นะครับนี่ ผมตั้งใจจะทำเป็นสวนแล้วทีนี้ครับผมเอาต้นไม้แดงมาปลูกไว้ ช่วงฤดูฝนครับช่วงฝนนะครับ มันเป็นช่วงที่ดินมันหลวมเนาะครับเนาะ มันก็เลยมีการเอนนะครับ เฮาก็ดูแลบ่ทัน <laughs> นะครับไม้มันก็เลยขึ้นบ่งามปานใดนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดเริ่มต้นใหม่ครับพี่น้องเห็นข้อผิดพลาดของผู้อื่นแล้วให้เอาไปปรับใส่เด้อครับเด้อนะครับปรับพื้นที่ดีๆครับ นี่ครับไม้แดงก็อย่าปล่อยให้เสียเปล่าครับพี่น้องครับเพาะไม้แดงแล้วเพาะผักหวานใส่น้ำ นะครับนี่ครับเขาจะได้กินผักหวานไปน้ำปล่อยให้เขาใหญ่น้ำกันเลยครับนี่ครับไม้แดงกับผักหวานครับ รากเขาจะกอดกันเลยนะครับนี่ รากเขาจะไปน้ำกันเลยนะครับ ไม้แดงกับใหญ่นะผักหวานกับใหญ่กับใหญ่ไปน้ำกันครับเขาก็ได้กินพร้อมได้ไม้ใส่สอยพร้อมนะครับ นะครับเห็นไหมครับไม้แดงงามนะครับ ผมคิดว่าเป็นแดงไม้แดงนี่เป็นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดแหละครับเป็นไม้ที่ปลูกง่ายมาก แล้วก็ทนแรงพร้อมครับ บ่ตายง่ายๆเลยครับไม้แดงครับ แล้วก็ที่ผมชอบไม้แดงเพราะว่าอย่างดีครับมันปลูกกับผักหวานได้ <laughs> นะครับผมชอบผักหวานนะครับ มื้อนี้ครับ จุดประสงค์หลักที่สวนป่านะครับ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่คิดอยากจะลงมือปลูกครับให้เริ่มเลยครับ นะครับอย่าอย่ารอให้ช้าไปครับ เพราะว่าเวลาที่เราสูญเสียไปครับคือมันมันเป็นการสูญเสียเอ่อเพิ่มอย่างนะครับสูญเสีย โอกาสนะครับเนาะโอกาส นะครับไม้ครับไม้ที่โตเร็วคือไม้ที่ปลูกวันนี้ครับไม้เถียวลงดินมื้อนี้ครับเป็นไม้ที่โตเร็วครับเพราะว่ามันนับเลยนะครับเนาะสตาร์ทปุ๊บนะครับ ถ้าเฮาไปรอมื้อนั้นมื้อนี้ครับบ่ใหญ่เด้อครับ นี่ครับสวนปาล์มมาเริ่มได้ห้าปีนะครับเนาะก็ได้ไม้ประมาณซ้ำนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าสิบปีนี่ก็บ่ต้องพูดถึงครับมันก็ใหญ่กว่านี้เนาะครับเนาะ นะครับบาดนี้ เวลาชีวิตของเฮาเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆนะครับมันเอาคืนบ่ได้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้อยากให้กำลังใจอยากให้กำลังใจกับผู้ที่เริ่มใหม่นะครับ หรือผู้ที่มาเห็นคลิปนี้นะครับเนาะมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วคิดอยากจะ เริ่มต้นปลูกนะครับลุยเลยครับ อย่าเดี๋ยวรอช้าเนาะพี่น้องเนาะอย่าให้พลาดคือสวนป่าเด้อนะครับ <laughs> มาเริ่มต้นช้าอยู่ครับมาเริ่มต้นตอนพี่เลยครับมาผูเมื่อคิงตอนอายุสี่สิบนะครับแต่ว่าถ้าโอ้หูจักตั้งแต่อายุสามสิบกว่าผมนะครับเนาะป่านี้ครับป่าผมเนี่ยสิบกว่าปียี่สิบปีป่านี้โอ้นะครับ งามแล้วนะครับเนาะเอา นะนะครับคลิปนี้นะขอจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับขอให้กำลังใจทุกคนครับที่อยากจะเข้ามาเข้าสู่วงการของการเป็นนักปลูกป่าสร้างป่านะครับเนาะให้กำลังใจกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ